Unit lost.
อุ้ย สวยหนึ่ง
Unit ready.
สวยสองสวยสามเรียบร้อย
Insufficient funds.
สวยสี่ สวยห้าสวยห้าสวยห้าสวย
Unit lost.
แตก
Ready.
ไม่รอดไม่รอดเออไม่ รอด
Ore miner under attack.
ออกออกออกก่อนจะโดนนั่ง เออแมงมุมเราเก็บได้
Unit lost. Unit ready.
อุ้ยเดียว ไม่ไม่หมดอีกเลยสองตัวเอาดิเอาดิแลกกันดิแลกกันดิมาเลย
Unit lost. Unit promoted.
ไม่นะ เร็วเร็วเร็ว
Our base is under attack.
ลงไปลงไปลงไป สวัสดีครับผมวันนี้ผมแค่อยากจะบอกว่า Sighted มีช่องทางให้ติดตามทั้งใน Twitch และใน YouTube นะครับหากยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามทั้งสองช่องทางและอย่าลืมเปิดแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาสตรีมสดหรืออัพวิดีโอใหม่ๆนะครับผมอย่าลืมแวะเข้ามาทักทายกันด้วยนะครับผม ทำไมต้องคิวบาร์ด้วยวะ คิวบาร์แบบมันไม่ได้ค่อยได้ใช้เลย terrorist เนี่ยเลยตอนเล่นหนึ่งหนึ่ง
New construction options. Building.
โอเคช่างมันเถอะได้อยู่ได้อยู่แล้วได้อยู่แล้ว
Construction complete. Building.
เราก็ยังคงอยู่กับคลาสสิกกันเหมือนเดิมนะครับอย่าเพิ่งเบื่อนะอย่าเพิ่งเบื่อ
New construction options.
<laughs> ผมสนุกของ ผมแหละ
Construction complete. Building.
แต่
New rally point established. Unit ready. New rally point established. Unit ready. New construction options.
ไปเลยไปเลยไปเลยเออ วนไปวนมา
Construction complete.
เอาวะ
Cannot deploy here.
อะวะ
Building.
ติดต้นไม้อะ
New construction options.
เฮ้ยยยยยยยอุ้ยเกือบเกือบเกือบ เอาละครับขอเห็นฐานนะ โอเค บวกที่เอ้ย
Unit lost.
อะไรวะเนี่ย <laughs> แตก
Construction complete. New construction options.
Let's go
Building. Unit ready.
จี ไอ คงไม่มีดักแถวนี้อีกนะ ไอ้มุมเปิดเออนี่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 มามา ให้ทั่วเลย
Unit ready. Construction complete.
จะอุ้ยอะไรแวบๆนั่นน่ะ
On hold.
หยุดเลยหยุดเลย
Cancel.
ไม่ได้นะไม่ดีนะอย่างนั้นอ่ะอุ้ยอุ้ยมุมในมุมเราเก็บ <laughs> ได้เฉย
Building.
อ้าวแล้วหนึ่งคันเอาหนึ่ง คันจะทำอะไรพี่
Unit ready.
ไม่ได้นะไม่ได้ แล้วไม่ได้แล้ว เก็บเลย
Building.
สวยงาม
Unit ready.
สวย อ่าช่วง <laughs> ช่วงจน กลับไปทำรุ่นแรกกัน ใหม่นะ
On hold.
ไป
Cancel. Structure sold.
สาม Air Force Air Force ว่ะไม่ดีแล้วว่ะ ขยายฐานไปผมจะต่อขึ้นข้างบนเลย เอา
Construction complete.
เคลียร์กัน เอ้ากด เป็นไรครับเนี่ย เฮ้ยแลบ เฮ้ยแลบ เดี๋ยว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 ไม่ได้แล้วไปเลยไปเลยไม่ทำรถถังสักคันเอาไปทำอะไรหมดเลย มา ถ้างั้นเราก็ต้องแบบ จัดให้เขาโอ้ยคันแรกมาแล้วอ่ะเฮ้ย ได้ไหมเนี่ยมีแค่สองคันเอง เราเลี่ยงๆไปไม่เลี่ยงๆไปเราจะขึ้นไปข้างบน เราก็วิ่งไปเอาแลบเลย
Construction complete.
อุ้ยไม่นะ แตก โอ้โหไม่คุ้มค่าเลยออกดีกว่า เอาวะเราต้องจำทนจำยอมเอาแตกด้วย เราต้องจำยอมเล่นแบบ พยายามยื้อให้ได้กับไอ้มิลาสเนี่ยไอ้มิลาสในเรื่องเลือดสอบภาคคลาสสิกมันแบบ ตอนมันอยู่นิ่งๆมันยิงยากเลยเนี่ย มันกดเหมือนในยูริไม่ได้เลย โอ้ย no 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 เออ แตก หมด
New construction options.
มาแล้วครับ มันมาแล้วครับ เราจะโดนทืบในไม่ช้า ไม่นะ อย่าอย่าเด้อสู เอ้ยเอ้ยไปงั้น เอ้า เอ้าคุณครับ คุณก็เสร็จสิครับอย่างเงี้ย เออ เออเออเออหนีไปซะ เอ้าลงมาเฉยๆ <laughs> ผมคิดว่าเขาคงจะแบบเอ้ยเราเยอะกว่าเราวิ่งใส่ได้เลยแต่ว่าไม่ได้ลงมาปุ๊บแล้วมันไม่อยู่กับที่ไงมันเลยยิงได้ <laughs> ไอ้มุมวิ่งเข้าไปเรียบร้อย มีมาเสริมเรื่อยๆครับ เราต้องรอเขาด้วยไอ้เซที่กันก่อน ไปโอ้ยฝั่งฝั่งนู้น ฝั่งนี้ อ่า เอาเอาคันนั้นคันนั้นอ่าคันนั้นไม่ขยับไม่ขยับก็เสร็จผมเออไปดูแล้วไปดูแล้ว ยิงดิยิงดิยิงเลย สวยหนึ่งคัน แจม สมองผมไม่แตกหมดเลยเนี่ย โอเคก่อนละ มาเลยครับ โอเคได้เก็บได้เก็บได้เก็บได้ เขาหายไปไหนเมื่อกี้เห็นเยอะกว่านี้นะ ตรงนู้นไง มีมาเสริมทีละสี่ทีละสี่ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเราต้องอย่า อย่าเพิ่งรีบเร่ง เราได้บทเรียนจากรอบที่แล้วนะครับเนี่ย รอบที่แล้วผมใจร้อนรีบเปิดเกินแล้วผมแพ้เลย ทั้งที่ทั้งที่จำนวนก็พอกันนะแต่ว่าคือเขาอยู่ตรงฐานเขาเขาฟังเซที่กันได้ใช่ไหมเออนั่นแหละมาเล่นมาเจอคนนี้เราก็ต้องแบบ ใจเย็นขึ้นหน่อยต้องสุขุมขึ้น <laughs> ไป นี่ล่ะเนี่ยข้างบนนั่นสี่คันเอางี้ดีกว่างี้ดีกว่า งี้เลยงี้เลย บังคับเขาบังคับเขาออกออกที่อื่นบ้าง มาเพิ่มครับมาเพิ่ม เราได้จริงๆกันตอนนี้
Unit lost.
ใส่ดิ เออ เอาเอา คนล่มมาตรงนี้
Unit lost.
อยากได้เพชรเหรอพี่ไม่มีทางหรอกผมได้อยู่
Unit ready.
ไปโอ้ โหอืดขนาดนี้
New rally point established.
ช้าเป็นเต่า
New construction options.
ไปเก็บเพชรข้างบน
Unit ready.
แล้วตรงนี้ คือเขามาโซนตรงนี้ไว้เขากะจะมาเก็บเพชรเลยแต่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ผมผมโซนคืนไปเอารถแรกเขาดีกว่า
Unit ready. Building. Our base is under attack.
อุ้ย อุ้ยอะไรกันครับเนี่ย ไป
Unit ready.
ข้างบนอ่ะมีตรงนี้สามคันนะ เนียนจริงๆในได้นะได้นะไม่เสียไม่เสียไม่เสีย
Unit promoted.
สวย เออยิงไม่ถึงต้องลงมานะ พี่ขอละกัน
Construction complete. Unit ready. Unable to comply.
ไม่ เอาไม่เอา
Building in progress. Unit promoted.
มาครับมาครับ เราเล่นสบายหรือมากตอนนี้
Unit promoted.
ไปเลย
Unit lost.
เอ้ยเอ้ยเรียบร้อยรถแร่จ๋าไปของผมนะจ๊ะ
Unit promoted.
เฮ้ยไปวิ่งวิ่งไม่เอาไม่เอาไม่ไม่เก็บเก็บก่อนเก็บ
Iron curtain ready.
ก่อน อู้อีลิท
Unit lost.
ไป
Warning, Iron curtain activated.
โอเค จีจี
You are victorious.
ครับ
Insufficient funds.
Cuba อีกแล้ว
Building captured.
ทำไมกันเนี่ยวันนี้เป็นอะไรกับ Cuba เนี่ยฮะ
Building. New construction options.
แล้วแบบ อีกคนหนึ่งเขาเขาได้ อิรักไงอิรักอ่ะเขามี Desolator ไงประเด็นอะ
Construction complete. Building. New construction options.
ลองเล่นดูก่อนลองเล่นดูก่อนน่าจะไหวอยู่มั้งบังนะ
Construction complete. Building.
เปิด map โลดเลยลูกพ่อ
New construction options.
ล้อมเดี๋ยวก่อนต้องล้อมฐาน น้ำมัน
Unit ready.
ข้างล่างนั่น
New rally point established. Unit ready.
เฮ้ย
Construction complete. Building. Construction complete. Building. Construction complete. New construction options.
โอเคหมาเราไม่แตก
Building.
Big Beautiful Wall เออสองตรงนี้ยังไม่เห็นของเขาเลย เอ้าไม่เก็บเพชรเดี๋ยวนะพี่ผิดทางแล้วต้องไปทางขวาก่อน
Construction complete. New construction options.
น่าจะลืมแหละ
Building.
มันก็อาจจะไม่เคยเล่นแบบนี้ก็นี่ไงดูว่าต่อลงไปแล้ว
Unit ready.
แมงมุมลูกรักของพ่อมาเลย ข้างล่างเราห้ามีข้างล่างนี่ด้วย อาจจะเอาเพชรข้างล่างก่อนแล้วเดี๋ยวก็เอาเพชรข้างบน ก็เป็นได้
Unit ready.
เราจะ ทำยังไงกับรถคันนั้นดี
Construction complete. Building.
เราวิ่งเข้าได้ไหม
Unit lost.
สวยงามได้เลย แจ่ม
Construction complete.
เอ้าเดี๋ยวนั่นไงตัวว่าแล้ว
Building.
มันมาแล้วครับ มันมาแล้วครับ มาเป็นฝูงใหญ่ซะด้วย
Construction complete.
กันไว้ก่อนนะ
Building. Construction complete. Unit ready. New construction options.
ไปแล้ว อุ้ย
Construction complete.
ไม่ยิงด้วย อะไรกันครับ
Ore miner under attack.
เนี่ย
On hold.
โอ้ไม่นะ
Cancelled.
คือผมนึกว่า มันจะยิงนะไง
Ore miner under attack.
คือแบบมันหันหันปากกระบอกปืนใส่แมงมุมเลยอ่ะ ผมก็เลยปล่อยไว้
Construction complete.
ที่ไหนเลยไม่ ยิง
Cannot deploy here.
โอ้อะไรเนี่ย
New construction options.
รุ่นแรกผม เออนี่ไงต่อจริงๆ ด้วย
Ore miner under attack.
เขาลงมาเอาเพชรข้างล่างก่อนแน่ๆเลย
Unit ready.
อุ้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย
Training.
มาเป็นกองครับ
Building.
ไม่ไม่เล็งฐานใหญ่ตรงนี้นะเป็นเล็งฐานฐานเล็กๆข้างล่าง ต้องรีบลงไปแล้ว
Construction complete.
แตก แตกแน่ๆ
Building.
เร็ว เร็วเร็ว
Construction
รถถังมานู่นเลย
Our base is under attack. Unit ready.
เฮ้ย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 ไม่เอาฐานไม่เอาอะไรนั้นดิ
Repairing. Construction complete.
มา ออกมาดิครับ
Cannot deploy here.
เอาวางวางไม่ได้
Unit
ไม่ได้นะไม่ได้นะผมมีผมมีกำแพงล้อมอยู่ เออ โอเคเฮ้ยมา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 แล้วมาแล้วมาแล้วเจ็บดิอย่างเงี้ยเจ็บฟรี โอ้ยรอดไปสามไม่เป็นไรเอาวางโอ้โหวางไม่ได้
Unit ready.
นี่ไงอยู่ข้างล่างจริงๆด้วยเนี่ย เขาอยู่ในหมอกผมเปิดตรงนั้นไม่สุดเหรอเนี่ยเป็นสามเหลี่ยมบาร์มิวด้าเลย
Training.
เอาเลยลดโซนตรงนี้ไปก่อน
Unit ready.
เขาเล็งโลน้ำมันไว้ดังนั้นก็อยู่แถวนี้กลางๆ
Building.
โอ้ my god มี Desolator มาแล้วด้วย ไม่นะ หมาเราจะแตกกันหมด
Ready.
ยังไม่เห็นวี่แววว่าจะออกมาโซนตรงนี้ไปก่อน
Unit ready.
เดี๋ยวต้องเก็บเก็บแร่ข้างล่าง แล้วก็เอ่อต้องเคย Desolator ด้วย
Construction
ว่าเนี่ยข้อเสียเปรียบเราเราไปคิวบาไงเราไม่มีแบบนั้นอะ
Unit ready.
เรา terrorist ไปบวกก็ใช่เรื่อง <laughs> ตอนเนี้ย ไม่ครับคือไปบวกก็ได้นะแต่จริงๆมันจะเสียเวลาคือเราจะลดถังน้อยกว่าเขาทำอย่างนั้นไม่คุ้มไม่เสี่ยงดีกว่า อุ้ย สวยหนึ่งสวยสองสวยสามเรียบร้อย สวยสี่ สวยห้าสวยห้าสวยห้าสวยแตก ปะโถเอ้ยปะโถเอ้ยโถโถโถถึงว่าจะได้สักคันหนึ่ง โอ้โหเดี๋ยวก่อนรถแรกผมไปกระจูดตรงนั้นอ่ะ ผมไม่ได้ต่อจากตรงนี้ลงมาเอาเฮียแล้วไง ลืมดูไปเลย อุ้ยย้ายว่ะเราเราต่อไม่ได้เราต้องย้ายตามบ้าง ไม่งั้นตรงนี้เป็นของเขาเนี่ยตรงกลางเนี่ย เอาแล้วเฮ้ย Desolator ไม่นะอย่าเข้ามาอย่างนั้น ถ้านายเข้ามามาแล้วก็หายหมดสิ โอ้ยอะ เข้าใจเลยว่าทำไมส่วนใหญ่คนเขาถึงเลือกประเทศกันเวลาแบบ เล่นจริงๆจังๆนะแต่ผมไม่ได้เล่นจริงจังอะไรผมก็สุ่มๆอย่างนี้แหละ แตกไปนะ ต้องไปเคลียร์กับไอ้ Desolator ตรงนั้น โอ้รถแรกรถแรกเรา รถแรกเราออกเลย เออ ไปไปเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีหลุดไปคันนึง ไม่รอดไม่รอดเออไม่รอด ออกออกออกก่อนจะโดนนั่งเออแมงมุมเราเก็บได้ อุ้ยเดี๋ยว ไม่ไม่หมดอีกเลยสองตัว โอ้นั่นไงเอ้ยเข้าได้คันนึง ก็ถือว่าโอเคอยู่ มาเอ้ยเราสู้ไฟนี้ไม่ได้แน่ เข้าไปผมแตกหมด เอาเงี้ยเอางี้เลยเอางี้เลย <laughs> เอางี้เลย ไป เอาดิเอาดิแลกกันดิแลกกันดิมาเลยขึ้นข้างบนเลย เราแบ่งไปเราแบ่งไปตีข้างล่างด้วย ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว เร็ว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  เฮ้ย elite ว่ะเฮ้ยแย่แล้ว elite เราไม่มี elite เร็ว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 ข้างบนกันข้างบนกัน รถแตกแตกแตกโอ้แบ่งกันเร็วดิเร็วดิ ไปเร็วเร็วเร็ว ข้างบนเอาเร็วเร็วดิเฮ้ยเร็วเร็ว โอ้แตกแน่แบบ Desolator เก็บหมดเลย ไอ้พวกภาคพื้นอะ ลงมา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  หมดเรียบร้อย เฮ้ยเรดาร์เรดาร์เรดาร์ โอ้ยแตก ไม่นะ เร็วเร็วเร็วลงไปลงไปลงไป ไอ้มุมไม่สนไม่สนเข้ามาเลย ไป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  เร็วก็เร็วก็เร็วอีกนิดเดียวนิดเดียวโอ้ยเนี่ยแล้วหมดแล้วหมดแล้วเหลือแต่ที่กันหรือเปล่า ตามนี้ตามนี้เร็ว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  สอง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 โอ้ โหมา ไม่ ทำไมกันไม่นะทำไมทำกับเราอย่างนี้นิดเดียวเอง ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมมาจนถึงตอนนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับอย่าลืมกด subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆนะครับเจอกันวิดีโอถัดไปนะครับสวัสดีครับ
In the zone, that's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you.